All Time High ในอีก 12 เดือน CEO ของบริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลกครับ เผยว่า Bitcoin จะทำ All Time High ในอีก 12 เดือนข้างหน้านะครับ ตลาดคริปโตครับ Bitcoin เนี่ยถือเป็นสิ่งที่คอยดึงดูดนักลงทุนสถาบันให้เข้าสู่ตลาดครับ โดยแจนแวนเอิร์กครับ CEO ของบริษัทแวนเอิร์กครับได้ออกมาแสดงความมั่นใจถึงอนาคตของ Bitcoin ครับ โดยมั่นใจว่า Bitcoin เนี่ยจะทำ All Time High ครับในปีหน้าครับ การคาดการณ์ของเขาครับมาจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับศักยภาพของ Bitcoin ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาด แล้วก็ระบบการเงินในอนาคตครับ การเดินทางของ Bitcoin ได้สะท้อนถึงการเติบโตที่น่าทึ่งอย่างมากครับ โดยเริ่มจากมูลค่า 3,000 ดอลลาร์ในปี 2017 นะครับ ผมก็ทันปีนั้นด้วยนะครับ แล้วก็พุ่งอย่างรุนแรงในเวลาต่อมาครับ ซึ่งก็ดึงดูดนักลงทุนอย่างมหาศาลเลย โดยเหตุนี้นายแวนเอิร์กนะครับจึงเปรียบเทียบ Bitcoin กับทองคำครับ โดยเห็นถึงพฤติกรรม และก็ศักยภาพที่คล้ายคลึงกันของ Bitcoin ในการเป็น Store of Value ครับ เขาบอกว่าผมบอกกับหลายๆคนว่า Bitcoin เป็นสิ่งที่เหมือนกับทองคำในปี 2017 Bitcoin ได้พุ่งขึ้นมา 10 ปี และผมคิดว่า Bitcoin มันจะพุ่งต่อหน้าเราอีกครั้ง ข้อมูลจากนายแวนเออร์ครับเผยเห็นถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจระดับโลกครับที่ขับเคลื่อนให้ Bitcoin ไปข้างหน้าครับ เขาชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่สำคัญนะครับระหว่างอัตราดอกเบี้ย แล้วก็สินทรัพย์ที่เป็น Store of Value ครับอย่าง Bitcoin แล้วก็ทองคำเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลงครับการเติบโตของ Bitcoin จึงพุ่งแรงมากขึ้นครับ สิ่งนี้นะครับประกอบกับการยอมรับ Bitcoin ที่มากขึ้น แล้วก็เครือข่ายที่มีการใช้งานมากกว่า 50 ล้านคนนะครับทำให้เกิดการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ เขาบอกว่าผมคิดว่ามันจะมีอะไรที่เป็น Internet Store Value มันไม่มีอะไรเหนือกว่า Bitcoin มันเป็นอันดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ Bitcoin ก็เผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับเกี่ยวกับการใช้งานที่ผิดกฎหมายครับ อย่างเช่นเจมี่ไดมอนด์ CEO ของ JP Morgan Chase ครับที่กล่าวว่าหากเขาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ยเขาจะล้างบางเลยนะฮะระบบ Bitcoin ระบบ cryptocurrency ครับ <laughs> ก็พูดไปนะฮะ แวนเอิร์กครับได้กล่าวถึงข้อกังวลเหล่านี้ครับโดยยอมรับแล้วก็เน้นย้ำว่าระบบการเงินแบบดั้งเดิมครับก็ยังเจอปัญหาที่คล้ายกัน เขาไม่ได้บอกว่ามันไม่มีข้อกังวล แต่เขามองมันตรงกลางและเน้นถึงความแข็งแกร่ง และก็ศักยภาพของ Bitcoin เหตุการณ์ Bitcoin Halving ครับเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญครับของ Bitcoin ซึ่งเขาได้เปรียบเทียบกับการพัฒนาของเด็ก แล้วก็เหตุการณ์ฟองสบู่แตกในปี 2017 ที่หลังจากนั้นเกิดการพุ่งขึ้นของราคา Bitcoin สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้บ่งบอกถึงมูลค่าที่ยั่งยืนของ Bitcoin แล้วก็ศักยภาพของมันที่ทำให้ไปถึงจุด All Time High ในอีก 12 เดือนนะครับ ขณะเดียวกันครับแดน มอร์เฮดครับหุ้นส่วนผู้จัดการของ Pantera Capital ครับเชื่อว่าข้อมูลต่างๆทำให้เกิดมาจาก 4 ปีขึ้น และหากทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา Bitcoin จะอยู่ในตลาดกระทิงไปจนถึงปี 2025 ครับผม แน่นอนครับว่า Bitcoin นั้นราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่ 2017 เป็นต้นมาแล้วก็ยังคงขึ้นสูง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 ไปอีกนะถ้ามองกันระยะยาวแต่ถ้ามองในกราฟสั้นๆคุณจะเห็นว่ามีการตกลงไปบ้างอย่างแน่นอนเป็นเรื่องธรรมดานะครับกราฟต้องมีขึ้นมีลงนะครับและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการที่มีคนมาบอกว่า Bitcoin เนี่ยหรือ Cryptocurrency เนี่ยมันถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับแต่คำถามเดียวกันครับแล้วเงินกระดาษอย่างเงิน fiat ที่เราจับต้องกันมาเป็นร้อยปีเนี่ยมันไม่เคยถูกใช้ในธุรกิจสีดำหรอครับมันก็ถูกใช้เหมือนกันนะครับนะมีการฟอกเงินผ่านธนาคารมีการนำเงินเหล่านี้ไปซื้ออาวุธสงคราม ไปใช้กับสิ่งผิดกฎหมายต่างๆมากมายมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ในทางกลับกัน Bitcoin กลับเป็น Store of Value คล้ายๆกับทองคำและมันมีอยู่อย่างจำกัดครับมีจำกัดเพียงแค่ 21 ล้าน Bitcoin เท่านั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็จะมีอยู่แค่นั้นซึ่งความจำกัดนี้ทำให้ตัว Bitcoin เองนั้นมีมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็เป็นมุมมองของผมนะครับใครคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับคุณเชื่อมั่นอย่างไรคอมเมนต์กันมานะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันที่สุดเรื่องของ Bitcoin ครับทางช่อง THAITOWN Channel นะครับทุกวัน 8 โมงเช้านะช่องนี้เท่านั้นเลยนะครับผมก็ support กันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เติมกำลังใจให้ผมได้โดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับ หรือใครอยากที่จะสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้นะครับติดตามทุกคอนเทนต์ก็กดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วก็เลือกที่จะเปย์แบบรายเดือนฮะเอาตามความใจดีของคุณนะครับผมอยากให้เท่าไหร่ก็เลือกเอาเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ